โอเคครับ เรามาเซตค่า ค่าคำสั่ง ให้มันโชว์หน้าจอหลักนะครับ กดเข้าเมนูนะครับเนี่ย ตรงนี้คือสถานะปัจจุบันที่ที่หน้าจอแสดงนะครับมันจะหมุนไปเรื่อยๆ ค่าของค่าของหน้าพารามิเตอร์ตัวนี้มันจะหมุนโวลต์แอมป์เฮิร์ตอะไรเงี้ยแต่เราไม่ต้องการให้มัน วนอย่างเงี้ยเราต้องการให้มัน fix อยู่กับ ข้อมูลที่เราต้องการให้มันโชว์นะครับเข้าเมนูเหมือนเดิมครับเมนู กด password ก็คือหนึ่งเหมือนเดิม enter นะครับ แล้วกด enter อีกทีนะครับ แล้วก็ enter อีกทีนะครับเนี่ยครับ คำว่าศูนย์ ศูนย์กับ n เนี่ยอะไรเงี้ยที่โชว์อย่างเงี้ยแสดงว่าให้คำสั่งตัวนี้ยืนยันว่าคุณต้องโชว์ ทุกๆห้าวิอะไรเงี้ยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมาตลอดแต่ เราจะตั้งคำสั่งให้มันโชว์หน้านั้นตลอดอย่างเช่นแอมป์โวลต์หรืออะไรเงี้ยครับ ก็พอถึงหน้านี้แล้วกด enter แล้วก็ถึงหน้านี้แล้วก็ลองเลื่อนดูเลื่อน เลื่อนไปคำสั่ง u เงี้ยก็คือสองร้อยยี่สิบนะฮะ ให้โชว์อันนี้ก็ u ขีดนี่ก็สามร้อยแปดสิบอ่ะผมต้องการให้โชว์แอมป์นะฮะก็คือ อ่าเป็น i หรือหนึ่งนะฮะกด enter นะครับ แล้วกดเมนูนะครับ เมนูอีกทีหนึ่งเขาถามว่าต้องการเซฟไหมเราก็ enter ก็คือเซฟยืนยันค่าที่เราจะตั้งก็คือค่าเป็นหนึ่งค่าแอมป์นะครับกดเสร็จโอเค นี่คือได้หน้าคำสั่งที่เราต้องการที่จะให้ให้ให้โชว์อยู่แล้วเป็นแอมป์เขาก็จะอยู่แอมป์ตลอดเวลา หรือ เราจะเลื่อนดูนะฮะตำแหน่งโวลต์อะไรเงี้ยโวลต์สองร้อยยี่สิบโวลต์สามร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยเราเลื่อนดูได้ อ่าแล้วก็พอหลังจากนั้นเขาก็ต้องโชว์หน้าหน้าโวลต์นี้ไว้นะครับเพื่อที่จะเลือกดูเราอยากดูตัวไหนอย่างเช่นเราอยากให้โชว์แอมป์แล้วกดค้างไว้ที่แอมป์นะครับ โอเค